ดิฉันนะคะนางสาวทัศนีย์ ศิริบำเพ็ญคลังจังหวัดมหาสารคามนะคะ ก็ต้องต้องเรียนว่านะคะระยะเวลานะคะที่มารับราชการนะคะตั้งแต่กรมบัญชีกลางนะคะ กระทรวงการคลังจนนะคะ กระทรวงคลังได้มีคำสั่งแต่งตั้งให้มาเป็นคลังจังหวัดมหาสารคาม ซึ่งเป็นจังหวัดแรกนะคะก็จะเป็นจังหวัดเดียวด้วย เพราะว่าเกษียณอายุราชการที่จังหวัดมหาสารคามนะคะต้องต้องเรียนว่านะคะระยะเวลาหนึ่งปีกับเจ็ดเดือนนะคะนะที่ดิฉันมารับตำแหน่งที่มหาสารคามเป็น เป็นความภาคภูมิใจนะคะนะคะเป็นประสบการณ์ชีวิตที่ในการทำงานราชการในส่วนภูมิภาคที่ดียิ่งนะคะ แรกๆนะคะก็ก็ก็มีคนถามว่าเอ๊ะแล้วถ้าเราอยู่ส่วนกลางนะคะทำงานกับผู้บริหารนโยบายมาตลอดนะคะ จะไปทำงานภูมิภาคได้ไหมนะคะก็ยังเป็นที่นะคะกังวลใจอยู่แรกๆว่าเราจะมาอีสานนะคะพุทธมณฑลอีสาน เมืองตักศิลาเนี่ยเราจะมาทำงานได้ไหมนะคะแต่ต้องเรียนว่านะคะ การทำงานยากหรือง่ายมันอยู่ที่ความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะดิฉันก็ต้องเรียนว่าความมุ่งมั่นตั้งใจของดิฉันเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะการประสบความสำเร็จได้นี่มันอยู่ที่อะไรมันอยู่ที่นะคะ ผู้บริหารสูงสุดของจังหวัดอยู่ที่เพื่อนร่วมงานอยู่ที่ผู้ใต้บังคับบัญชาในโอกาสที่จะเกษียณอายุราชการนะคะก็คงต้องฝากไว้ในเรื่องของการทำงานนะคะก็คือถ้าเราจะทำงานให้ประสบความสำเร็จสิ่งสำคัญคือเราต้องลงไปนั่งในใจของผู้บริหารสูงสุดของจังหวัดของหัวหน้าส่วนราชการของผู้ใต้บังคับบัญชานะคะและงานจะออกมาสำเร็จค่ะค่ะฝากไว้เท่านี้ค่ะ